เดียวคือพูดแล้วขำเหมือนกันนะบางทีเนี่ยลูกค้ามาก่อนเสมอคำนี้ใช้ได้จริงนะเพราะอะไรรู้ป่ะ คือลูกค้ามา8 โมงเซลล์มาประมาณ8:20คือลูกค้ามาก่อนเสมอคันนี้นะคะน้องวิษณุจังหวัดระยองนะคะวันนี้มารับรถนะ REVO D PRERUNNER นะคะโปรดีมากคันนี้น้องโบแนะนำมานะคะพี่กิ๊ฟขอบคุณน้องโบก่อนเลยนะคะเผื่อดูคลิปนี้อยู่รอรับค่าแนะนำได้เลยนะคะน้องโบ คันนี้นะคะกิ๊ฟพาส่งไปเรียบร้อยแล้วนะ REVO D PRERUNNER นะคะรุ่น MID เกียร์ออโต้นะคะน้องวิษณุมาจากระยองวันนี้ออกกะที่ทำงานแล้วมาเลยมาถึงพี่กิ๊ฟ8 โมงแต่เซลล์มาถึง8:20ตอนนี้ให้นั่งหลับรออยู่ในห้องพักรับรองลูกค้านะคะตอนนี้ จะบอกว่าเซลล์เนี่ยมาที่หลังลูกค้าตลอดไม่รู้เป็นคนยังไงต้องปรับปรุงตัวนะดิวไปเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์ลูกค้ากันว่ามาจากระยอง2 อาทิตย์ได้รับรถนะเคสเนี้ยบอกเลยแบบโคตรด่วนนะด่วนมากๆและโปรดีด้วย และตอนนี้นะคะกุ๊บกิ๊บก็อยู่กับลูกค้าคนพิเศษแล้วนะคะยินดีต้อนรับน้องแนนกับน้องวิษณุอีกรอบนึงนะคะเข้าสู่ช่องลูกค้าเซลล์พี่กุ๊บกิ๊บค่ะวันนี้นะคะน้องแนนกับน้องวิษณุนะคะมารับรถเป็น REVO D PRERUNNER นะคะรุ่น MID เกียร์ออโต้สีอะไรคะน้องๆสีขาวนะคะวันนี้มาจากจังหวัดระยองนะคะไม่ต้องสงสัยทำไมถึงมาไกลๆกันทั้งนั้นลูกค้ากุ๊บกิ๊บนะคะหนูมาถึงกันกี่โมง
ค่ะ
ประมาณ8:30ครับผม
แล้วพี่มาถึงกี่โมง <laughs> ห่างกันสัก20 นาทีอ่ะโอเคมีเลิกก็ทันเลิกจ้ะวันนี้เราได้เลิกกี่โมงจ๊ะ
9 โมงค่ะ
มาทันไหม
ทันค่ะ
ทันบอกพี่กิฟทันไหมพี่กิฟทันไหมทันนะคะออกมาแบบเฉียดฉิวมากเลยนะคะวันนี้
มาจากระยองที่สำคัญเคสนี้พิเศษตรงที่อะไรเป็นลูกค้าแนะนำเซลล์กุ๊บกิ๊บค่ะน้องโบจ๋าดูคลิปนี้อยู่ไหมจ๊ะขอบพระคุณน้องโบด้วยนะคะที่แบบแนะนำลูกค้าที่น่ารักอย่างน้องแนนน้องวิษณุน่ารักเหมือนกันเลยคู่นี้เหมือนคู่หนูเลยดิวจำได้ว่าน้องโบระยองที่ไปจอดในทุ่งอะไรนะข้างหอเขาเป็นทุ่งอะไรนะ
ค่ะเป็น
มันสำปะหลังป่ะโอ้โห
มาสอง
ร้อนมากวันนั้นที่ไปถ่ายคลิปด้วยวันนั้นน้องโบ Z Edition ไปแล้วนะคะวันนี้ค่ะส่งตัวแทนมานะคะของหมู่บ้านเป็นน้องแนนกับน้องวิษณุนะคะตอนนั้นเนี่ยน้องวิษณุบอกว่าตอนที่น้องโบออกน้องวิษณุเห็นพี่กิฟแล้ว
ใช่ครับก็ดูมาด้วยกัน
สรุปวิษณุเนี่ยแนะนำโบให้มาซื้อพี่กิฟก่อนคือดันออกมาก่อนสักพักโบมาคุยกับวิษณุกลับมาตามนะคะแต่จริงๆแล้วน้องๆนะคะอย่างที่บอกเราอยู่จังหวัดไหนเนี่ยโตโยต้ามีโชว์รูมทั่วประเทศถูกไหมคะลูกค้า แน่นอนค่ะน้องก็ไปแล้วโตโยต้าที่ระยองเนาะเป็นยังไงบ้างคะกับแคมเปญที่แบบ เทียบกันแล้วของใครคุ้มกว่ากัน
ทางนี้ครับผม
ต้องทางนี้อยู่แล้วเพราะอะไรวันนี้เรามารับรถกันที่นี่นะคะสำหรับโปรโมชั่นที่น้องๆได้รับนะคะวันนี้ดิวเดี๋ยวนะเอาเรื่องอาชีพหรือโปรก่อน เอาโปรไปเลยไหมอ่ะโปรโมชั่นวันนี้ที่ได้รับจุกไหมคะ
ได้เลยครับพอใจ
ไม่พอใจจริงๆไหมพอใจจริงๆใช่ไหมคะ
พอใจเลยครับ
จริงๆแล้วเนี่ยไม่พอนะดอกเบี้ยพิเศษส่วนลดเงินสด ของแถมอีกแบบจัดเต็มเลยนะคะเมื่อกี้นะคะพาตรวจรถเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เช็ครายการของแถมแล้วพี่อยากรู้อยากให้พูดบ้างเพื่อนๆบ้านอยากฟังจากลูกค้าบ้างของแถมที่เราได้นอกเหนือจากส่วนลดเงินสดจากดอกเบี้ยพิเศษได้อะไรบ้างวันนี้ กระบะ liner ได้ไหม
ได้ค่ะ
ฟิล์มเซรามิกได้ไหม โช้คผ่อนแรงฝากระโปรงหน้าได้ไหม
ได้ค่ะ
ผ่อนแรงฝากระโปรงท้าย
ได้ค่ะ
ล็อกยางอะไหล่ก็ได้นะคะปลายท่อก็ได้นะคะคือคุ้มเลยประกันชั้นหนึ่งพรบทะเบียนเมื่อกี้ request พี่กิฟว่าอยากได้ทะเบียนอะไร
ของกรุงเทพจ้ะ
เนาะอยากได้ทะเบียนกรุงเทพนะคะพี่กิฟมีค่าใช้จ่ายเพิ่มไหมคะเก็บจดทะเบียนกรุงเทพ
ไม่มีค่ะ
เนาะ น้องๆนะคะกำเงินมา100,000วันนี้ดาวน์รถนะคะเมื่อกี้ถ่ายรูปกับเงินกับช่อดอกไม้เรียบร้อยแต่ปกติจะบอกงี้ว่าเห็นเมื่อกี้มีเพื่อนแซวว่าอะไรนะปกติทำไมนะ
ไม่ค่อยมีรูปคู่กัน
ทำไมอ่ะ
เขาไม่ค่อยเข้ากล้องค่ะ
จริงว่าวิษณุไม่ชอบใช่ไหม
ค่ะ
ก็เหมือนคู่พี่เหมือนกันก็ไม่มีเหมือนกันต่างคนต่างถ่ายประมาณนี้เลยแต่วันนี้มีรูปคู่แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะขยายให้นะคะแล้วก็จะใส่กรอบส่งไปให้นะคะดีไหมคะ ได้ดูกันนานๆเลยเนาะวันนี้กำเงินสดมา100,000 บาทมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีค่ะ
จบเลยเนาะ
จบเลย
รุ่นมิดเกียร์ออโต้นะคะที่น้องๆเลือกดาวแสนเดียวผ่อนเดือนละเท่าไหร่เมื่อกี้ค่างวด
12,000ค่ะ
12,000
รวมประกันก็12,530
อ่ะเรียกเป๊ะๆลูกค้าผ่อนกันกี่ปีคะ
7 ปี
7 ปีดาวแค่แสนเดียวนะลูกค้าผ่อนค่างวดเดือนละ12,000อันนี้รวมเบี้ยประกันคุ้มครองวงเงินสินเชื่อมาแล้วด้วยคุ้มจริงๆ
ค่ะ
แล้วพี่กิฟแนะนำไปแล้วด้วยว่าในกรณีโปะปิดบัญชีดอกเบี้ยลดลงกี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
100% นะคะสูงสุดเลยคือซื้อรถกับพี่กิฟเนี่ยมอบความคุ้มค่าให้กับลูกค้าอยู่แล้วจริงๆเนี่ยน้องๆนะคะ ประกันคุ้มครองวงเงินสินเชื่อเนี่ยไม่ได้ทำเนาะตอนแรก
ค่ะ
ลูกค้าถามว่าพี่กิฟไม่มีหรอเห็นเพื่อนโดนบังคับทำบังคับทำกันหมดเลยของพี่กิฟไม่มีบังคับทำนะคะเพราะอะไรอยู่ที่ความสมัครใจของลูกค้าบางทีลูกค้าท่านนึงอาจจะมีประกันเยอะแยะพี่กิฟถามคำถามแรกนะว่า วิษณุน้องแนนหนูมีประกันอันอื่นกันไหมหนูบอกว่า
ค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีอย่างเงี้ยพี่กิฟแนะนำแต่บางท่านโอ้ประกันทั้งบ้านประกันโอ้เยอะแยะมากมายหลายตัวอุบัติเหตุหรืออะไรคุ้มครองไว้แล้วแต่ไม่น่าเชื่อนะว่าจะเป็นบุคคลที่ไม่มีประกันเดี๋ยวเอาไงเราขายได้ไหมไม่ใช่ แต่ดีค่ะอันนี้คุ้มเพราะได้รักษาอุบัติเหตุด้วยที่มีบอกไปครั้งละ 5,000 นะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของ โปะปิดบัญชีในกรณีเกิดเหตุไม่คาดฝัน
ค่ะ
เนี่ยค่ะเป็นลูกค้ากุ๊บกิ๊บคุ้มค่าเสมอนะคะต้องบอกแบบนี้ มาไกลจากระยองวันนี้รู้สึกว่าคุ้มไหมคะ
ก็
รถคันแรกไหม
คันแรกค่ะ
คันแรกเลยนะคะก็เนี่ยค่ะสดชื่นยิ้มหน้าบานกันแบบนี้นะคะสำหรับคันแรกคู่น้องโบไปแล้วส่งคู่นี้มาประทานมาให้พี่กิฟต์นะคะ
ค่ะ
และคู่นี้หวังว่าจะมีคู่ต่อไปนะคะประทานมาให้พี่กิฟต์แน่นอน
ค่ะ
น้องๆออกกะมาเมื่อกี้เกริ่นไปแล้วออกกะมาจากที่ทำงานจังหวัดระยองพอถึงนี่ 8:30 น.ทำงานอะไรกันคะน้องๆ
ผลิตโซลินอยด์รถยนต์ครับผม
พนิชโซยนโยนเป็นพนักงานบริษัทนะคะทั้งคู่เลยไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำงานที่เดียวกันไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อฉันรู้แล้ว แผนกเดียวกันไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะ
เป็นช่าง
เป็นช่างไงเป็นอยู่ฝ่ายผลิตค่ะ
อ๋อนึก
ว่าอยู่แผนกเดียวกันด้วย อยู่บ้านเดียวกันด้วยทำงานที่เดียวกันด้วย
วันกินข้าวด้วยกันไหมคะ
กินค่ะ
โอ้ไม่ต้องถ่ายรูปคู่กันแล้วแบบนี้
เจอหน้ากันตลอดเลยค่ะเพออยู่กะเดียวกันด้วย
<laughs> อยู่กะเดียวกันอีกโอ้ อะไรนะ ไปไหนไม่ได้เลยอ้าวจะไปไหนแล้วเธออยากจะไปไหนหรอฉันก็หยุดด้วยกันแบบนี้อ๋อแซวโอเคเป็นยังไงบ้างคะกะกลางคืนกะกลางวันชอบกะไหนมากกว่ากัน
ไปเลย
กลางคืน
หรอ
แน่นอน
น้องยะกับน้องอะไรน้องมีนเขาชอบกลางคืน แอบหลับหรือเปล่าหรอไม่มีผลิตเกี่ยวกับโซลินอยด์รถยนต์ด้วยอ๋อแต่จะไม่ได้ผลิตโตต้าเนาะ
ไม่ค่ะ
เป็นยี่ห้ออื่นไปอ๋อ เป็นช่างเราเป็นฝ่ายผลิต
ค่ะ
นั่งทำหรือยืนทำ
ทั้งสองค่ะมีงานนั่งงานยืนบ้างค่ะ
เอาเหรอ เพราะพี่กิฟเคยนะไปฝึกงานตอนปิดเทอมเนาะเมื่อก่อน
ค่ะ
มีทั้งนั่งทั้งยืนทั้งส่องกล้องทั้งอะไรอย่างงี้ของหนูนั่งและยืนไม่เมื่อย
ค่ะใช่ค่ะ มีบ้าง <laughs> มีบ้างค่ะ
มีบ้างนะคะทำมากันกี่ปีแล้ว
จะ2 ปี
2 ปีแล้วค่ะ
2 ปีแล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรกันอยู่
ก็ หนูไปเกาหลีกลับมาค่ะแต่แฟนก็เพิ่งออกทหารค่ะ
เอาเหรอ เอาเหรอก็เลยมาประกบกันอยู่ที่นี่
จริงๆคบกันก่อนแล้วค่ะแล้วก็แยกกันไปแต่ตอนนั้นยังไม่ได้อยู่ด้วยกัน
อ๋อ อ่า
อ่าค่ะทีนี้ก็พอใช้เวลาหนูก็ไปเกาหลีเขาก็เป็นทำงานอยู่ที่นี่รอก็กลับพอหนูกลับมาก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันค่ะก็มามั่นมาอะไร
อ่า ฮะ ไปทำอะไรที่เกาหลีทำงาน
ทำงานค่ะ
ทำอะไรคะเก็บผลไม้ทำอะไร
อ่าก็มีอยู่แรกๆอยู่สวนค่ะทีนี้ก็มาเข้าเป็นโรงงานค่ะ
อ่า เอาเหรออยู่สวนดีไหม
ค่ะ ดีค่ะแต่ว่าร้อน <laughs> หน้าร้อนก็ร้อนหนาวก็หนาว
<laughs> หน้าร้อนก็ร้อนเหรอเก็บอะไร
ค่ะ สตรอเบอรี่ค่ะพวกแตงกวาอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเข้าโรงงานก็ทำเกี่ยวกับสาหร่ายค่ะ
โอ้ย น่ากินมาก เอาเหรอ
ค่ะ
งานหนักไหม
ไม่หนักเท่าไหร่ค่ะ
รายได้ดีไหม
ดีค่ะ
รายได้ดีไปแบบ ผ่านกรมแรงงาน
ไม่ค่ะ
สมัครไป
ไปเองไปค่ะใช่ค่ะ
เอเจนซี่ ดีอ่ะเก่งอ่ะไปอยู่มากี่ปีน้องแนน
เกือบ3 ปีค่ะ
เลยได้ผิวนี้กลับมาหรือผิวนี้อยู่แล้ว
<laughs>
เอ๊ะผิวไหม้จริงป่ะไปอยู่หน้าขาวขึ้นเลยเหรอ
ไม่ค่ะจริงเมื่อก่อนหนูเป็นคนที่ผิวคล้ำมากเลยค่ะแต่อยู่ๆพอ
เท่าพี่ไหม
โตมามันก็มาเป็นผิวสีนี้
ผิวนี้เลยอ๋อแต่พี่อะก่อนก็เป็นคนผิวนี้ตอนนี้พี่ก็ยังเป็นคนผิวนี้
แต่หนูไปเกาหลีหนูกลับมาหนูขาวกว่านี้นะคะแต่พอมาอยู่ที่ไทยก็ผิวกลับมาคล้ำขึ้น
เหรอ อากาศมันร้อนเนาะ
ใช่จ้ะ
UV มันเยอะ
อยู่นั่นก็ไม่ค่อยได้โดนแสงแดดเลยนะคะอยู่โรงงาน
จริงป่ะ ทำงานแล้วก็ไม่ได้โหดเนาะก็คือเหมือนงานคนไทยนี่แหละ
ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่าเงินเยอะกว่า
ค่าเงินดีกว่า
ดีคิดอยากจะกลับกันไปอีกไหม
<laughs> ไม่แล้วค่ะเขาไม่ให้ไปแล้วเขาบอกว่า
อยู่นี่ก็ดีแล้ว
เฮ้
อยู่นี่พอทำงาน
ย
อยู่นี่ก็ได้อยู่
สองคน
รัก <laughs> สบายแล้วทำงานสองคนเราอยู่ได้เราลงตัวแล้ว
ค่ะ
ก็ถือว่าโอเคเป็นประสบการณ์
ค่ะ
happy ไหมน้องแนนไปเกาหลี
ก็ happy ค่ะ
เนาะเป็นประสบการณ์ชีวิต
จ้ะ
พี่ก็อยากไปนะไม่มีโอกาสเคยไปเที่ยว
ไปถึงลงไร่สตรอเบอรี่เขาปล่อยไปเนาะเพื่อนนี่ถ่ายรูปกันโชว์แชะที่ไม่ทำอะไรเก็บสตรอเบอรี่กินอย่างเดียว
สตรอเบอรี่เกาหลีอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆลูกค้าไม่เหมือนที่อื่นซื้อประเทศไทยซื้อกินไม่ไหวมันแพงอ่ะแต่อยู่ที่นู่นเนาะเวลากัดไปมันฟูเลยนะ
ค่ะลูกใหญ่ด้วยค่ะ ค่ะ
แล้วนุ่มลูกก็ใหญ่สปอนสตรอเบอรี่เข้ามาหน่อยได้ไหมคะไม่ใช่ โอ้ยวันนี้ก็มาอยู่ไทยแล้วคือกลับบ้านเราเพราะว่ารักรออยู่ดิว
ใช่ค่ะ ไม่ให้ไปไหนแล้ว
ไม่ให้ไม่ได้แล้วไม่เขินจังเลย น้องเป็นคนบุรีรัมย์บ้านแนนหรือบ้านวิษณุบุรีรัมย์
บ้านหนูค่ะ
หนู
เป็นคนกำแพง
กำแพงเพชรตลอดนู่นเจ้านู้นก็บ้านแฟนกับบ้านแฟนเหมือนกันนี่ก็ขับบุรีรัมย์ ไปบ้านเขารักเขา เหมือนเดิมน่ารักมากเลยค่ะ
ค่ะ
อ๋อพี่รู้แล้วเรื่องนี้มี story ก็คือกลับบ้านเรารักเราอยู่นะคะเดี๋ยวขึ้นหัวแล้วดิวกลับบ้านเรารักเราอยู่เนาะเรามีคู่ที่ดีก็มันก็จะมีกำลังใจในการสร้างครอบครัวกันไปแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
น้องแนนน้องวิษณุน่ารักมากนั่งอมยิ้มกันอย่างเดียวที่แท้เนี่ยแหละค่ะอยู่ด้วยกันทั้งวี่ทั้งวันก็ไม่เบื่อกันเพราะว่าเขาเพิ่งได้กลับไปอยู่ด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นเลยพี่ต้องกราบขอบพระคุณก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
ที่อยู่ตั้งระยองก็ยังเลือกพี่กิฟดูแลแล้วน่ารักมากเพื่อนซื้อไปแล้วคู่หนึ่งวันนี้ก็ยังกลับมาซื้อกับพี่กิฟนะคะแล้วก็พี่กิฟหวังแน่นอนว่าคู่ต่อไปขอให้แนะนำกันมาแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
น้องๆน่ารักมากนะคะคันนี้เป็นคันแรกเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่กิฟครับขออวยพรก่อนเลยนะคะเป็นคู่ที่รักกันเหนียวแน่นอยู่แล้วคือการสร้างครอบครัวเนี่ยฐานมันต้องแน่นพอฐานแน่นแล้วทุกอย่างมันจะเติบโตอย่างสมบูรณ์และแข็งแรงขอให้น้องนะคะเติบโตกันแบบสมบูรณ์แข็งแรงร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขไปแบบนี้คันนี้คันแรกคันต่อไปอย่าลืมพี่กิฟต์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ร่ำรวยนะคะขับไปทางไหนก็มีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้มเก็บเกี่ยวความสุขกันกลับมาเยอะๆนะคะ
ค่ะ
ขอบพระคุณที่เลือกพี่กิฟต์ดูแลนะคะ
ค่ะ
น่ารักอะ จำพี่ไว้เลยว่ารากฐานมั่นคงการเติบโตของเรามันแข็งแรงแน่นอนเชื่อมั่นแบบนั้นพี่กิฟต์ก็เชื่อมั่นแบบนั้นแน่นอน ทีนี้เซลล์เนี่ยขายตัวเองอีกแล้วอวยลูกค้าก็แล้วขายเซลล์ให้พี่กิฟต์หน่อยว่าสัมผัสพี่กิฟต์แล้วเลือกซื้อรถกับพี่กิฟต์แล้วพี่กิฟต์เป็นอย่างไรบ้างคะ บอกเพื่อนๆทางบ้านเลยค่ะ
<laughs> ที่เลือกพี่กิฟก็เพราะพี่กิฟดูแลดีค่ะตั้งแต่ที่เข้ามาปรึกษาพี่กิฟคอยติดตามเรื่องให้ตลอดเลยนะคะแบบว่าใส่ใจทุกรายละเอียดเลยค่ะมีอะไรก็คือโทรสอบถามได้ตลอดเลย
อืม
ค่ะถ้ายังไงก็ ฝากพี่กิฟด้วยนะคะพี่กิฟดูแลดีค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
มีอยู่ช็อตหนึ่ง
น้องขับมอเตอร์ไซค์กันอยู่ ความว่าเร่งไงน้องเนี่ยคือ
รถมันเป็นแบบปลายรุ่นใช่ไหมลูกค้าลูกค้าก็คือโปรดีมากจริงเราไม่อยากให้ลูกค้าหลุดแคมเปญเนาะเอาตรงเลย น้องคะมันต้องมีเอกสารตัวนี้ต้องส่งให้พี่ด่วนเลยนะคะคือต้องด่วนเลย
พี่กิฟหนูขับมอเตอร์ไซค์อยู่อะโทรไปห้าหกสายอะความว่าแบบจะให้ลูกค้าได้เลยอะทันใจเลย
ทันใจค่ะ
คือ10 วันแค่นั้นได้รถกลับบ้านไปแบบนี้เลยเนาะคือ
รวดเร็วทันใจมากค่ะ
ใส่
ของจริงจริงกว่านี้ไม่มีแล้วขี่มอไซค์อยู่เซลยังโทรจิกอะคิดเอาละกันวันนี้ happy มากเลยพี่กิฟเห็นลูกค้า happy ตัวพี่กิฟเองก็ happy นะคะและเดี๋ยวเรานะคะก็จะไปถ่ายรูปส่งมอบแบบ happy happy กันแบบนี้นะคะเพื่อไปทางบ้าน อยากได้รถโตโยต้าทุกรุ่นให้เซลล์กุ๊กกิ๊บดูแลคุณเถอะค่ะผิดหวังไหมคะ
ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ประทับใจแน่นอนนะคะวันนี้โปรพิเศษส่วนลดเงินสดแบบพิเศษและของแถมแบบจัดหนักจัดเต็มนะคะน้องๆเลือกพี่กิฟแล้วแล้วคุณล่ะคะมีเซลล์ดูแลดีหรือยังแนะนำเน้นย้ำให้โทรมานะคะวิษณุโทรหาพี่ใช่ปะ เนาะโทรมาจะไวมากนะคะ 090-985-9807 นะคะกุ๊กกิ๊บรับสายนะคะดูแลคุณไม่มีผิดหวังแน่นอนรับประกันค่ะขออนุญาตนะคะนำน้องแนนนะคะน้องพิษณุไปถ่ายรูปส่งมอบหน้า REVO D PRERUNNER สวยๆก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ